สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ The Mario ครับ ช่องสำหรับคนรักการบินโดรนท่องเที่ยวครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ กับสมาชิกบินโดรนคนเดิมๆเรานี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับคนใหม่
คนเดิมคนใหม่ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับนี่ครับ นิ้วนิ้วอะไรพี่มุกนี่ทีนึง เมื่อกี้นิ้วโป้งนะ
ครับผมนิ้วโป้งครับนิ้วเดียว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับ วันนี้บอกว่าเรามาอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ มาอยู่ที่ เอ่อเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำชโรธรนะ ไอ้รัชรัชโรธรนะครับ ก็เอ่อเป็นทริปเล็กๆครับ ต้นต้นปีก็ต้นปีใหม่เรายังไม่มีโอกาสได้รวมตัวกันสำหรับชาวคนที่รักการท่องเที่ยวบินโดรนนะวันนี้ก็เลยมาเป็นทริปแรกของปีเลยอ่ะก่อนอื่นเลยนี่มาสวัสดีกับพี่ป้อมหน่อยดีกว่า สวัสดีครับพี่ป้อมคนหล่อสวัสดีครับนี่ฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โห นี่เป็นทริปแรกของทีมเลยนะเนี่ย เป็นต้นปีเลย
ไม่ได้ไม่ได้เจอพี่ป้อมนานมากนะครับ
ไม่ได้เจอนานครับ
ไม่ได้มันบอกนี่คือบอกว่าเป็นต้น ต้นเขาเรียกอะไรเดียต้นตำรับที่พาเราท่องเที่ยวบินโดรนทั่วประเทศไทยเลยว่าได้นะครับก็
ครับครับตามเขื่อนตามอุทยาน
วันนี้อยู่ที่ไหนพี่ป้อมวันนี้
วันนี้เราอยู่เขื่อนเอ่อวัชโรธรครับ
รัชโรธรเนอะจังหวัดชลบุรี
อ่า ชลบุรีครับ
อ่าโอเค
ซึ่งเมื่อวานเนี้ยเอ่อพี่คำรณเนี่ยที่อยู่ระยองนะครับเป็นเป็นเป็นคน
ครับ เจ้าภาพ
แย่เจ้าภาพเลย
<laughs>
ว่างไหมอ่าเคลียร์เลยว่างไหมโอ้บอกว่างดิพี่อ่ะว่างพี่ก็ว่างมาว่างมาเลยเออไม่ต้องนัดกันแล้วไม่ต้องมานู่นแล้ว
เคลียร์ คือ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้คือพวกเราก็
มันต้องมานัดไม่ได้แล้ว
จริงๆก็รักการท่องเที่ยวเนาะแต่ด้วยภารกิจการงานส่วนใหญ่ก็แยกย้ายกันไปเนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เราก็มีงานทำกันเออแต่เราอ่ะ
ติดติดนู่นติดนี่ติดงานกันไม่ได้รวมตัวกันสักทีนึง
ชีวิตเราอ่ะบินโดรนมาพี่ว่าเป็นน่าจะกลุ่มใหญ่ๆที่สุดในประเทศไทยแล้วนะ
ใช่ โอ้
ไปกันทีสิบกว่าลำเงี้ย
ไม่ต้อง ผมไม่กล้าขิง แต่ต้องบอกว่ารวมตัวกันรู้จักกันมาสี่ห้าปีแล้วนะ
ฮะ ครับครับสี่ห้าปีแล้ว
เออเราก็เริ่มต้นจากบินโดรนแบบ
แต่เราก็แต่ละที่เนี่ยเราขออนุญาตถูกต้องนะครับอ่าทุกอย่างทำตามกฎหมายครับครับผมอ่า
อ่าถูกต้องถูกต้อง ใช่ครับที่นี่ก็เหมือนกันครับตรงนี้ในพื้นที่อยู่ตรงอ่างเก็บน้ำเอ่อรัชโรธรเนี่ยก็ถือว่าเราทำเรื่องขออนุญาตอย่างถูกต้อง
ครับ
นะครับแล้วก็ผ่านแอป
เดี๋ยวรอ
ยู เอ เอส Portal ด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอแสงอาทิตย์สีทองตกฮะน่าจะสวยกว่านี้
อ่าครับครับเดี๋ยวไปดูกันนะวันนี้เราพามาท่องเที่ยวนะก็ใครที่อยากมาท่องเที่ยวบินโดรนแบบนี้กับพวกผมนะกับมาริโอครับไม่ได้มาทำคลิปแบบนี้นานแล้วต้องบอกคิดถึงมากๆเลยส่วนใหญ่
อะไรนะ
นี่โหนี่คือ Enterprise นี่มาของจริงนะครับเสียงหึ่งๆอยู่บนหัวเดี๋ยวอยู่บนหัวเห็นไหมโอ้กล้องมองไม่เห็นหรอกอยู่สูงอยู่สูงอยู่สูงนะครับนี่ตอนนี้พี่คำรณเราก็
กำลังขมักเขม้นครับ
รู้จัก รู้จักกันมาหลายปีนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราตอนนี้ภารกิจการงานเนาะทำให้เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเที่ยวกันก็ถือเป็นฤกษ์ที่ดีเลยคิดคิดเร็วทำเร็วชวนเร็วนะครับก็เลยมากันเลยแต่ปรากฏว่าผมนี่ซีเรียสเลยไอ้ผมนี่ต้องสุดเลยคืออะไรรู้ไหมนี่ทุกคนเห็นกระเป๋านี่ไหมคุณคุณไหมกระเป๋านี้มันของอะไร ดี เจ ไอ Avata ครับ
แต่
อวตารสองครับ ดูนะครับ ผมผมอุตส่าห์ชาร์จแบตไปอย่างดีครับ แต่พอมาถึงหน้างาน เปิดมา
ได้ไปขับ
ลำไม่มี
ขับรถมาสักไกลเลย
ลืมหยิบลำมา เวรกรรม เหลือลำถ่ายภาพลำเดียว โอ้โห เลยต้องดูพี่ๆเขาบินไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลยมาถ่าย vlog ก่อน ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเฮ้ยเราลืมได้ขนาดนี้เลยเนี่ย โอ้โห อ่ามีสมาชิกมาเพิ่มเติมด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยสวัสดีเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีหน่อยสวัสดีดิไม่ใช่ของกินอีกไฟไม่ใช่ไฟมันต้องได้มาเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูบรรยากาศดีกว่า เดี๋ยวผมขอบินด้วย ผมมีโดรนถ่ายภาพอยู่ไป
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกัน ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาของหนุ่มสาวแท้จริงตัวเราน่ะไกล แต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียว คอยคอยไปช้าช้า เธอไม่ต้องรีบมา แต่ว่าฉันเองจะรีบไป เธอเหมือนกับแสงไฟที่ไม่เคยจะดับแสนไกลก็ยังเจอจะรัก ฉะนั้นเธอเพียงคนเดียวท่ามกลางความมืดมิด ทุกครั้งที่โลกฉันดูมืดมนเธอเหมือนกับแสงไฟ ที่ไม่ใช่ไฟประดับแสงไกล ก็ยังเจอจะรัก เธอคือพลังงานที่ฉันต้องการ
ไปสำหรับบิน
เธอคือไฟนำทางในยามวิกา
ไฟแรกนะครับก็ เอ่อจะบอกว่า
ล
สวยก็สวยนะ แต่ว่าผมก็ยังหาจุดสวยไม่ของผมไม่เป็นอ่าแต่เจอแล้วแต่ว่าเมื่อกี้อาจารย์ป้อมบินไปตรงเป็นตัวตัวยูเนาะส่วนตัวยูอยู่ว่ายังอยู่ไหม
ตัวยูตัวยู อยู่อยู่นี่นี่กำลังกำลังมาตัวยูอยู่อ่าโอเค
อยู่เนี่ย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  โอ้ยมองเห็นว่าอ๋อกำลังไล่มาเรื่อยๆแล้วปรับ
นี่ไล่มาตัวยู
โอเคใช้ได้อยู่ครับ ก็มีวิวที่สวยอยู่นะครับ แต่เสียดายที่ผมไม่ได้เอา เอฟ พี วี อวตารมาเลยกะว่าข้างหลังผมเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นเขาไปที่บินดูเนาะมันอยากจะหวดแบบได้สวยๆอย่างเงี้ยแบบ ดูสิไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยนี่ถ้าเกิดว่าผมไปบินงานแล้วลืมมาโดนไปแบบนี้เสียหายมากเลยเนี่ยนะครับ อันนี้ถือว่า <laughs> เป็นเป็นบทเรียนเลยว่า ต้องตรวจสอบให้ดีกว่านี้ อืมไม่น่าลืมไม่น่าลืมอ่ะเดี๋ยวชมพี่ๆเขาบินกันต่อแล้วกัน คือตอนนี้คือเอ่อเรียกว่าอะไร จะเล่นจะเล่นแปลอักษรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะตอนนี้ข้างบนหัวนะ <laughs> กำลังแปลอักษรอยู่นะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับโอ้โหซ้อนกันเต็มหมดแล้วนู่นไกลๆตามไกลๆมานี่เลยเราไกลๆ <laughs> โอ้
ไล่คันลงมาหน่อย
อ๋อเดี๋ยวก็ต้องแปลอักษรเป็นตัวอะไรครับเนี่ยช่วยอธิบายหน่อย
คำว่าโดรน
ต่อคำว่าโดรนโอ้โหนี่ครับต่อตัวกัน สี่ห้าหกลำครับบินกวนกันอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้บินได้อะไร
สามอีเข้ามาอีกแล้ว
อ๋อเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย
เห็นสามลำเลย
โอเคเดี๋ยวผมไปผมบินเขาบ้าง นี่นี่มีมีมีพี่เขามาจับผิดแล้วเอาเลยพี่จับเลยพวกนี้ครับผิด <laughs> นี่มีพี่รปภ นี่เขาดูแลเขาถ่ายเบื้องหลังเลยนี่ฮะ เนี่ยแสดงว่าเราขออนุญาตถูกต้องนะไม่เป็นไรนะอ่าก็ถือว่าบินเล่นแล้วก็บินโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยเราด้วย เฮ้ยเพิ่งรู้นะว่าชลบุรีอ่ะมีอ่างเก็บน้ำที่นี่สวยมากเลยนะผมจะบอกว่าเออแล้วตอนนี้อากาศมันเย็นอ่ะมันแบบลมหนาวกำลังเข้ามาพอดีด้วยน่าไปเที่ยวมาก นะครับโอ้โหเดี๋ยวผมขอมุมนี้มุมนี้หน่อย มุมนี้หน่อยโอ้โหดูดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โอเคสวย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 นี่ครับเราถ่ายคนมาเยอะแล้วเรามาถ่ายสมาชิกโดรนบ้างดีกว่า นี่ลำนี้เลยเริ่มต้นเลยครับแอร์สามของผมเองครับ นี่ครับลำนี้ก็นี่ถัดมาเป็นอะไรเนี่ยโอ้นี่พี่ใหญ่สุดเลยมั้งเนี่ยใช่ไหมทูโป โอ้โหมาเขาด้วยครับ นี่ข้างหลังนี่ยังไม่ได้เปิดนะแต่ว่าเป็น Mavic สามคลาสสิกนะ นี่ทางนี้ สาม อี เหรอโหลำนี้ Enterprise ครับนี่ฮะนี่ครับมี ปะปูดนูนๆนี่ด้านหลังนี่เจ้านีโอนี่ครับก็หลงหลงมาเขาด้วยครับน้องเล็ก นะครับเฮ้ยแต่ลำนี้ครับนี่คลาสสิกเดี๋ยว แค่อะไรเนี่ย ลำนี้ไม่ธรรมดาโอ้โหหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย หลวงพ่ออะไรไม่รู้ครับแต่ว่าสักมาเต็มลำเลยถ้าเป็นคนก็คือสักเต็มตัว <laughs> นี่ครับ เมื่อก่อนใช้ชื่อ Mavic Air ทู ครับโอ้โห โอ้นี่ครับสมาชิกโดรนเรา สวยสุด นี่ขับรถมาถ่ายแล้วมา เดี๋ยวจบการบินเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าหาที่พักกันคืนนี้ครับคิดว่าจะตั้งแคมป์แล้วก็หาอะไรดื่มเป็นไฮไลท์ของทริปทุกทริปก็คือการได้กินตอนเย็นๆนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ
หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีตรงที่เป็นแค่เพื่อนกัน หยุดไว้แค่นี้ หยุดไว้เลย ได้โปรดเธออย่าเล่นเกินไปกว่านั้น เล่นทักมาหาฉันเสมอทักทุกคืนวัน มากเกินกว่าเพื่อนคนจะเป็น เล่นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญ เธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง ที่เล่นแบบนี้นั่นมันแปลว่าไง ฉันยังสับสนและสงสัย เป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะ ไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไหวบอกฉันที่จะได้ไหม ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
เย็นนี้เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่าเมนูเย็นนี้กับทริปนี้มีอะไรบ้าง นี่เดี๋ยวโอ้โหนำก่อนเลย ช่วยช่วยแนะนำเมนูหน่อยครับอาจารย์ป้อมนี่นะครับ
อันนี้ต้มยำไก่บ้านครับโอ้สุดยอดขมิ้น
โอ้โหโอ้โหแสงแสง ต้มยำไก่บ้าน
อืม
แกงเขียวหวาน
เขียวหวาน
อันนี้แกงเขียวหวาน
อืมนี่ปลาเผา
โอ้นี่ปลาโอ้โหปลาฟินทูน่าอือหือ
อืมนี่คือ ปลานี่เลยปลาอ่างเก็บน้ำเลยครับเนี่ยนี่
อืมอาบน้ำเลยใช่ไหม เนี่ยนี่อะไรครับนี่อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรครับเนี่ย
โอ้เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
<laughs> เล เจนซี่โอ้นี่ครับ ยอดข้าว
โอ้ อืมนี่ครับมีเลมี โอ้เรียบร้อยยังยังไม่ยังไม่ครบใช่ไหมครับเนี่ย
ยังยังยังครับ
ยังค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองก่อนเลยนะฮะ เป็นไงบ้างครับเมนูคำแรก
อร่อยมาก
อร่อยครับอร่อยครับ
อร่อยมากนะอ่าโอเค
เพราะเราหิว
บรรยากาศบรรยากาศฟินมาก
ใช่ตอนนี้ถือว่าบรรยากาศฟินจริงครับเพราะว่ามัน อากาศเย็นๆสบายๆเนี่ยฮะโอ้โหตัวนี้หน้าผมมืดแล้ว นะครับแล้วก็พระจันทร์ดูดิโอ้โหเมื่อคืนนี้ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ซัดข้าวอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ นี่ตัวนี้ก็รออยู่ด้วยนะรอไปก่อนนะมึง
เจอไหมคะ
เอาละครับก็เดี๋ยวค่ำคืนนี้ครับก็ทีมสมาชิกบินโดรนผมก็ทำการกินข้าวมื้อเย็นแล้วก็สังสรรค์ตามอัธยาศัยกันนะครับก็คืนนี้อากาศตอนนี้ปัจจุบันประมาณสัก ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศาครับก็เดี๋ยวจะมีการพัก เอ่อเอาเต็นท์อะไรมากางกันแล้วล่ะนะครับก็เนี่ยครับอยู่ข้างหลังผมอากาศกำลังสบายๆนะครับแล้วคืนนี้ครับโอ้โหอยากให้ดูมากดูพระจันทร์สิ พระจันทร์สวยมากนะครับเต็มดวงแล้วแบบว่าส่องสว่างแบบกลางท้องฟ้าเลย นะครับบรรยากาศถือว่าดีมากและอากาศก็เย็นๆอย่างเงี้ยฮะนะถือว่าฟินใช้ได้อยู่นะครับตอนนี้อาจจะมืดตึ๊บมองไม่เห็นผมนะนะครับเพราะว่ามันเพราะว่ามันตอนมืดมากๆแล้วไม่มีแสงไฟสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยจะตื่นแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บแสงเช้า เอ่อตรงอ่างเก็บน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะกลับกรุงเทพละก็ทริปนี้จะบอกว่าทริปสั้นๆนะเขาเรียกว่าคิดได้ปุ๊บมากันเลยนะครับก็เดี๋ยว รอดูชมพวกนี้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ผมลาตัวไปก่อนนะ เดี๋ยวไปกางเต็นท์นอนแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกครับก็เช้าวันที่สองครับหลังจากที่พักค้างคืน เอ่อปาร์ตี้เมื่อคืนเล็กๆนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันจะกลับเดินทางกลับแล้วก็เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ ตื่นแต่เช้าเลยเพื่อจะมาถ่ายเก็บแสงแรกแต่ก็ไม่น่าจะทัน <laughs> ยังสายนิดนึงนะครับอ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศที่เมื่อคืนที่มาพักครับนี่ครับ มาพักที่บ้านหลังนี้ก็กางเต็นท์กันนะครับแล้วก็ ปาร์ตี้เราก็คือด้านนอกเนอะเมื่อวานนี้มาถึงตอนเย็นมันมืดแล้วมองไม่เห็นอะไร นี่ครับมันเป็นเนินเขาสวยๆเหมือนกันนะ นะครับตอนเช้าๆแดดกำลังออกเลย โอ้พระอาทิตย์มาละ อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมจะบินสักรอบหนึ่งนะแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพแล้วก็ทริปนี้ต้องบอกว่าก็เป็นทริปแบบว่ากระทันหันไฟแลบนะครับก็เป็นความคิดถึงแล้วก็ เอ่อเลยเดินทางมาท่องเที่ยวบินโดรนนะครับชาวบินโดรนสมาชิกเก่าๆกันนะครับก็เมื่อคืนก็มีการคุยกันเรื่อยๆครับคือคนบินโดรน เอ่อมันเหมือนได้คุยย้อนความหลังนิดนึงครับว่าเรามาเจอกันยังไงบินยังไงเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงยังไงเนาะ มันมีทั้งเอ่อพี่ที่เขาทำขาย โดรนอ่าอย่างเราก็เริ่มเล่นจาก เอ่อโดรนของเล่นจนมาถึงปัจจุบันเป็นยังไงเนาะแล้วทุกวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างก็นั่งคุยอะไรกันก็สนุกสนานดีนะครับก็เลยคิดว่าอยากจะ มีโอกาสได้รู้จักกับเพื่อนๆหลายๆคนเนาะที่ชอบบินโดรนด้วยกันนะครับจะได้มาออกทริป หาที่สวยๆเพราะว่าในประเทศไทยเราโอ้โหมีที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่นะที่ ที่ดีนะครับที่สวยวิวดีนะครับ แล้วก็ที่ใช้ใครชอบผจญภัยเนาะอย่างเราก็ชอบขับรถ เอ่อมาท่องเที่ยวกางเต็นท์อ่านะครับช่วงฤดูกาลที่เหมาะสมก็ช่วงนี้แหละอากาศดีเชียวเอาละทั้งนั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาแล้วแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับที่รับการรับชมและติดตามแล้วกันนะครับยังไงฝากชมใน อี พี หน้าจะไปไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะถ้าใครอยากที่ไปท่องเที่ยว กับผมนะกับพวกเราก็ติดต่อกันมาได้เลยเนาะเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันลิ้นมันพันมันหนาว <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
วันเวลาที่คอยเปลี่ยนแปลงต้องเจอปัญหาเข้ามาไม่เคยหยุด เข้ามาไม่เคยหยุด บนเส้นทางที่ดูสับสนเส้นทางที่เดินเลิกไปเพราะใจบอก เลิกไปเพราะใจบอกแล้วทำไมไม่ใครต่อใครต้องคอยตัดสินว่าทางนั้นมันผิด เพียงเพราะมันต่าง อยากจะแก้ให้ดีกว่าเดิมแต่ทำอะไรสุดท้าย